สวัสดีค่ะ วันนี้ปูพาทุกคนมาดูแปลงมาตามแปลงผักบุ้งนะคะ แปลงผักบุ้งที่ปูเพิ่งลงไว้อะค่ะ นี่ค่ะ5 วันนะคะ อันนี้ได้5 วันแล้ว5 วันและ5 วันนี้ เปอร์เซ็นต์การงอก น่าจะ 98% แล้วค่ะ มีบางส่วนนะคะ ที่ยังเพิ่งจะโผล่ขึ้นมาก็มีอะค่ะ นี่ค่ะ ดูนะคะ ถึงนู่นเลยนะคะ อันนี้แค่5 วันเองนะคะ คราวที่แล้วปูลงไว้15 วันปูเก็บขายได้นะคะ อันนี้5 วันแล้ว เดี๋ยวเรามาตามอีก10 วัน อีก10 วันเป็น15 วัน ดูว่า15 วันของแปลงนี้ จะเก็บขายได้ไหม นี่ปูเข้ามารดน้ำนะคะ เข้ามารดน้ำแล้ว5 วันคือ ครบ5 วันวันนี้ปูก็ จะใช้น้ำหมักจุลินทรีย์ลดด้วยนะคะ เพราะว่าปูจะลดทุก5 วันนะคะ วันแรกที่ปลูก แล้วก็วันที่5แล้วต่อไปก็จะลดวันที่10แล้วก็ วันที่15มาดูกันว่าจะเก็บได้ไหม นี่ค่ะ ใบเขียวมากเลยนะคะ ใบเป็นสีเขียวเข้ม แปลงนี้ จะยาวกว่าทุกแปลงนะคะ แปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงใหญ่กว่าทุกแปลง นี่ค่ะ เมล็ดผักบุ้ง ยี่ห้อนี้ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์การงอกของเขาดีมากเลย เมล็ดแทบจะไม่มีเสียเลยนะคะ อัตราการงอกดีมาก ถ้าเดี๋ยวยังไงมาคอยตามกันนะคะ ว่า15 วันจะเป็นยังไง เดี๋ยว ไม่แน่วันอีก ได้ครบ10 วัน ถ้าปูถึงรอบมาลดน้ำหมัก แล้วเดี๋ยวปูจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะว่า10 วันต้นจะได้ประมาณไหนแล้ว แล้วก็มาคอยลุ้นกันว่า15 วันนี้เราจะเก็บขายได้ไหม ค่ะเดี๋ยวคอยมาตามดูกันนะคะ ค่ะหลังจากที่รดน้ำแปลงผักบุ้งที่ได้5วันเมื่อกี้เพิ่งเสร็จนะคะ อันนี้เป็นผักบุ้งในแปลง20วันนะคะ นี่ค่ะ20วันที่ปลูกไว้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ปลูกเก็บ ปูดึงต้นมานะคะ เดี๋ยวจะมาล้าง เดี๋ยวจะเอาไปขายให้เขาอะค่ะ นี่ค่ะ มุม นี่ค่ะแต่ได้ต้นประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ปูจะดึงทั้งรากนะคะ นี่ค่ะ ปูจะดึงขึ้นมาทั้งรากเลย แล้วเดี๋ยวเรามาล้างแล้วก็เรียง มาล้างแล้วก็เดี๋ยวจะเรียงใส่ถุงให้เขานะคะ อันนี้ดึงมาเป็นบางส่วนนะคะ นี่ก็เยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ ของใหญ่อยู่เหมือนกัน ตอนนี้ปูไม่แน่ใจว่าเขา ขายกิโลละเท่าไหร่นะคะ ว่า ปูจะทำเป็นกำละ10 บาท 10 บาทก็ กำก็ จะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ กำประมาณนี้นะคะ10 บาท นี่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวยังไง ปูขอตัว ล้างผักบุ้งเรียงผักบุ้งให้เขาก่อนนะคะ ผักบุ้งนะคะเป็นผักที่ ปลูกได้โตไวแล้วก็ เก็บขายได้เร็วนะคะเราก็มีรายได้เร็ว ถึงจะเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆแต่ว่า มันก็ไวนะคะ แปลงหนึ่งใช้เวลา15วัน20วันเราก็เก็บขายได้แล้วค่ะ แล้วเราก็ทยอยเก็บนะคะเราไม่ได้เก็บทั้งหมดแปลง แปลงหนึ่งลงทุนหลัก10 บาท แต่ขายได้หลักร้อยบาท ปูถือว่าในช่วงที่เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ปูถือว่ามันก็ดีนะคะอย่างน้อยมันก็ ให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นมา ไม่มากก็น้อย แล้วก็เราก็ได้ผักที่ปลอดสารกินด้วย ค่ะยังไงก็ลองไปทำดูกันนะคะไม่ยากค่ะปลูกไม่ยาก ถ้าใครตามคลิปปูนะคะทำตามวิธีที่ปูปลูกค่ะยังไงก็ได้ผลชัวร์แน่นอนรับประกันปูรับประกันเลยว่าได้ผลแน่นอน 100% ค่ะเดี๋ยวปูขอล้างผักก่อนนะคะเดี๋ยวจะเรียงผักให้เขา ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ปูด้วยนะคะ